สวัสดีครับท่านผู้ชมผมต่อศักดิ์ครับในส่วนของวันนี้นะครับผมได้พาท่านผู้ชมออกมาดูเป็นที่ดินแปลงสวยนะครับที่ดินแปลงนี้มีขนาดพื้นที่อยู่ที่ 31 ไร่ 3 งาน 29 ตารางวาครับตั้งอยู่ที่ตำบลหนองขุ่นอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทที่ผมบอกว่าเป็นที่ดินแปลงสวยเพราะว่าที่ดินแปลงนี้มีลักษณะ สี่เหลี่ยมสวยนะครับแล้วก็ติดถนนลาดยางหน้ายาวถึง 400 เมตรนะครับแล้วก็ยังติดทางสาธารณะเป็นถนนคอนกรีตอีกด้านหนึ่งแล้วก็มาพร้อมเหมืองน้ำสาธารณะในส่วนของน้ำประปาไฟฟ้ามาถึงแล้วนะครับแล้วก็แปลงที่ดินนั้นตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนครับ สาระสำคัญคือว่าในส่วนของราคาครับ ขายกันในราคาถูกมากในราคาไร่ละ 90,000 บาทเท่านั้นที่ดินจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปชมภาพมุมสูงในส่วนของแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้แล้วก็เดี๋ยวลงมาตามต่อในส่วนของรายละเอียดครับ
ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลง
จากภาพมุมสูงนะครับจะเห็นได้ว่าที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ในแหล่งชุมชน แล้วก็มีเพื่อนบ้านที่อยู่อาศัยตลอดแนวสองฝั่งทางนะครับเรามาดูในส่วนของทางสาธารณะที่เป็นถนนลาดยางนะครับผมมาจากถนนเส้น 3213 นะครับมาจากอำเภอวัดสิงห์เขาตะภาพเลี้ยวเข้ามาเนี่ยประมาณ 3 กิโลเมตร ก็จะเจอกับถนนลาดยางเส้นนี้นะฮะในส่วนของหน้าแปลงที่ดินนะครับเรามาดูในส่วนของน้ำประปาแล้วก็ไฟฟ้ารวมไปถึงสายอินเทอร์เน็ตนะครับที่สามารถที่จะต่อใช้ประโยชน์ในแปลงที่ดินเราได้นะครับ ที่ดินเนี่ยนะฮะก็จะติดสาธารณะด้วยกันทั้งหมด 2 ด้านนะครับเรามาดูในส่วนของทางด้านนี้ก็จะเป็นทางด้านของถนนคอนกรีตนะครับจะอยู่ทางด้านของทิศตะวันตกตลอดแนวความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ 180 เมตร มาพร้อมเหมืองน้ำสาธารณะครับ 180 เมตรนะฮะทางด้านนี้ยาวไปเลยครับจนไปถึงทางด้านหลังนะในส่วนของแนวขอบเขตถือว่าชัดเจนสำหรับที่ดินแปลงนี้เรามาดูในส่วนของทางด้านของท้ายแปลงที่ดินนะครับจะอยู่ทางด้านของทิศใต้ ตลอดแนวความยาวจะอยู่ที่ 240 เมตรครับ เนี่ยนะฮะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของบริเวณนะครับของทางด้านของหน้าแปลงที่ดินต่ำจากถนนนะครับโดยประมาณเมตรเศษๆผมถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับที่แปลงที่ดินเนี่ยกับถนนลาดยาง นะฮะก็จะมีในส่วนของเสาไฟฟ้าครับตลอดแนวความยาว 400 เมตรนะฮะแล้วก็มีน้ำประปาที่อยู่ทางด้านของใต้พื้นนะครับที่เราสามารถที่จะต่อใช้ประโยชน์ได้ สูงจากระดับน้ำทะเลกันบ้างครับอยู่ที่ 30 เมตรนะฮะไม่มีในส่วนของประวัติน้ำท่วมลักษณะของดินนะฮะก็จะออกเป็นดินร่วนปนทรายนะครับซึ่งแปลงที่ดินนั้นนะฮะก็สามารถที่จะทำนาทำเกษตรทำการเพาะปลูกก็ได้ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะฮะก็จะมีในส่วนของสระน้ำนะครับที่จะอยู่ต้องบอกว่าบริเวณกลางๆของแปลงที่ดินนะครับก็ถือว่าเป็นสระลูกขนาดไม่ใหญ่อะไรมากนะครับแล้วก็มีความลึกไม่มากนะฮะก็ถือเอาไว้เรียกว่ากักเก็บน้ำนะครับหรือว่าเวลาที่มีฝนตกเนี่ยตรงนี้เราสามารถที่จะเป็นพื้นที่พักน้ำได้นะฮะจะอยู่บริเวณของกลางๆแปลงที่ดินนะฮะ ในส่วนของแปลงที่ดินนะครับจะขึ้นตรงกับอบต.หนองขุ่นนะฮะอยู่ที่ 3 กิโลเมตร ในส่วนของอำเภอวัดสิงห์นะครับถือว่ามีความเจริญเป็นอย่างมากในตอนนี้นะครับรวมไปถึงตลาดสดนะฮะแล้วก็บิ๊กซีนะฮะแล้วก็รวมไปถึงโลตัสขนาดเล็กนะเป็นโลตัสเอ็กเพรสเซเว่นซีเจอะไรตรงนี้ซึ่งจะมีครบเลยที่อำเภอวัดสิงห์นะฮะซึ่งจะห่างจากแปลงที่ดินของเราเนี่ยโดยประมาณ10 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของมีลักษณะเป็นเหมืองน้ำนะครับที่ข้ามมาจากฝั่งตรงกันข้ามนะฮะ ทำท่อลอดเอาไว้นะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะดึงน้ำนะครับเข้าออกได้ทั้งหมด 2 ด้านทำไมต้องเข้าออกได้ทั้งหมด 2 ด้าน เพราะว่าที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นที่ดินแปลงใหญ่นะครับ ฝั่งตรงกันข้ามก็มีขนาดพื้นที่ 30 กว่าไร่เท่ากันนะครับ ก็เป็นที่ดินแปลงใหญ่ แต่เราสามารถเลือกซื้อฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้ หรือว่าจะซื้อทั้ง 2 ด้านก็ได้นะครับ เป็นที่ดินแปลงใหญ่ไปเลย เนื้อที่รวมเนี่ยเกือบ70 ไร่นะครับ6ไร่60 ไร่เศษนะฮะก็จะเป็นหน้ากว้างเท่ากันนะครับอยู่ที่ 400 เมตร นู่นนะครับจากหน้าแปลงที่ดินก็จะไปยาวไปสุดทางด้านนู้นตรงที่ลูกศรผมปักนะครับ ตลอดแนวความยาวหน้าแปลงที่ดินเนี่ยจะอยู่ทางด้านของทิศเหนือนะครับ ซึ่งจะอยู่ที่ 400 เมตร ถือว่าเป็นที่ดินหน้ากว้าง หน้ายาวนะฮะต้องบอกว่าเป็นที่ดินหน้ายาวมากๆ แล้วเหมาะกับท่านผู้ชมที่อยากจะซื้อปล่อยให้เช่าก็ได้นะครับ หรือว่าจะซื้อ เก็บไว้ทำกำไรในวันข้างหน้าก็สามารถทำได้ปลูกป่าก็ได้นะครับ หรือว่าจะพัฒนาเป็นเกษตรขนาดใหญ่ก็ได้นะครับ เพราะว่าถือว่ามีแหล่งน้ำตามธรรมชาติที่เป็นเหมืองน้ำสาธารณะที่มาจากด้านทิศตะวันตก พื้นที่ตรงนี้นะครับผมได้สอบถามจากชาวบ้านนะฮะเขาก็ให้ข้อมูลมาว่าสามารถที่จะตอกบ่อบาดาลได้นะครับ ในช่วงของฤดูกาลที่น้ำอาจจะแห้งไปบ้างนะครับ แต่เราก็สามารถที่จะใช้ในส่วนของบ่อบาดาลนะครับ ที่เข้ามาเติมบริเวณของสระของเราก็ได้นะฮะสามารถที่จะใช้โซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับ ตามณปัจจุบันเนี้ยเขาก็พัฒนานะฮะในส่วนของอุปกรณ์การเกษตรเนี่ยถือว่าไปไกลแล้วนะครับในวันนี้นะฮะห่างจากตัวเมืองนะครับอยู่ที่ 25 กิโลเมตร หรือว่าจะเป็นตัวอำเภอหนองมะโมงนะครับอยู่ที่ 10 กิโลห่างจากตัวเมืองจังหวัดชัยนาทนะครับ 25 กิโลเมตร แล้วก็จะห่างจากกรุงเทพนะครับโดยประมาณ 200 กิโลครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่าง หรือว่าท่านผู้ชมต้องการในส่วนของภาพมุมสูง แนวขอบเขตนะครับ ก็สามารถที่จะ add ไลน์นะครับ หรือว่าคลิกลิงก์อัตโนมัติทางด้านล่างก็ได้ ฝากกับท่านผู้ชมไว้ด้วยครับ ถือว่าเป็นที่ดินแปลงสวย เป็นที่ดินที่น่าซื้อ เป็นที่ดินที่น่าลงทุนครับ เพราะว่าในส่วนของราคานั้นเป็นราคาที่ถูกมากในราคาไร่ละ 90,000 บาท ผมต้องบอกเลยครับว่าณปัจจุบันนี้กับที่ดินแปลงนี้ ผมถือว่าผมขายถูกที่สุดครับ เอาละสำหรับวันนี้ผมต่อศักดิ์คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน เอาไว้พบกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ